ตลอดพ่อค้าแม่ขาย จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านอนุโมทนาสาธุ ในนามของคณะกรรมการวัดนะครับ ก็ขอบพระคุณทางพี่น้อง ทุกท่านที่ได้ร่วม ด้วยช่วยกัน นะครับอนุโมทนาบุญด้วยการ บริจาคทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อย ในขณะที่ศิลปินในสังกัดของ เทพไทยพรเทวาได้ลงไป รับบุญกับท่านด้วยการแจกดอกไม้สวรรค์ให้กับทุกท่าน ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ หลังจากที่เรา ไร่รำเสร็จ ก็จะได้พบกับการออกแขกเกณฑ์นักแสดงทันที โอเคเค้กร้อยพลึอะไร <laughs> บัตรเก๋เจ๊เฮ้ย ศิลปิน ที่อยู่ด้านขวามือของพระคุณท่านชุดสี